หลวงตาว่าการสวดจักรพรรดิมีเป็นวิธีช่วยให้เราเนี่ยใช้หนี้ได้ไหมคะ
ถ้าสัจจะ จริงๆแล้ว อะไรก็ได้ฮะ หลวงตามีความเชื่อนะ
สัจจะ
มีสัจจะ
สัจจะในเรื่องอะไรบ้างคะ
อะไรก็ได้จะใช้ชีวิตโดยสัจจะเนี่ย จะสวดมนต์หรือจะ สร้างอารมณ์ให้ดีตลอดเวลา ทรงอารมณ์หรืออะไรสักอย่างที่จะสวดมนต์ตลอดเวลาอะไรก็ได้ <coughs> ขอให้หนี้เนี่ย
อันนี้
บรรเทาไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดประมาณนั้นนะ
โอ้สาธุอันนี้หนูพูดในฐานะที่ตัวเองเคยเป็นลูกหนี้อะค่ะแล้วไม่มีสัจจะคนหนึ่งตอนนั้นชีวิตมันอีรุงตุงนางมากเลยแต่พอเราเริ่มมีสัจจะอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการหาเงินมาใช้เขาแต่ว่ามีสัจจะในความดีเล็กๆน้อยๆนี่มันเป็นตัวช่วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นหนูแอบมั่นใจเบาๆว่าคนที่ฟังอยู่ตอนนี้บางคนเนี่ยก็ยังมีภาระอยู่เงี้ยสัจจะที่เขาจะเอามาตั้งเป็นคำอธิษฐานให้ปลดหนี้ได้เนี่ยง่ายที่สุดคืออะไรคะ
ง่ายที่สุดคือสวดมนต์เพราะหลวงพ่อท่านต้องการให้สวดมนต์ ให้สวดมนต์
คราวนี้ สมัยหนูสวดใหม่ๆตอนนั้นหนูยังไม่เชื่อหลวงตาใช่ไหมคะว่าสวดมนต์แล้วมันจะมีเงินมาใช้หนี้ได้ยังไงหนูเคยเชื่ออย่างนั้นอะหลวงตาทำ
หลวงตาก็เหมือนเรานะ
แต่ทุกวันนี้สวดจริงๆ
หลวงตาก็ ไม่ค่อยเชื่อหลวงพ่อเท่าไหร่ละสวดมนต์เนี่ย เลี้ยงชีวิตได้
หลวงปู่พูดคำนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ไม่เลี้ยงชีวิตได้ยังไม่พอเลี้ยงคนใคร ทุกคนได้ในอนาคต
คนใกล้ๆตัวได้อีก
แต่ตัวเองต้องเอาจริงนะท่านบอก
หลวงตาเหมือนเขาเรียกว่าตอนนั้นน่ะหลวงตามันมีภาวะบีบบังคับไหมคะหลวงตาเลยต้องไปสวดมนต์อย่างเดียวหรือว่าเชื่อท่าน
ไม่มี ไม่ได้บีบอะไรเพราะทำงานอยู่
อ๋อ
แต่ คือไม่ได้มีภาระอะไรล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ท่านพูดนะท่านให้อยากให้เราขยัน ขยัน ขยัน
คือ
ในการสวดมนต์ไง
ขยันในการบันทึกบุญเพื่อต่อบุญ
ใช่
แล้วก็สร้างทรัพย์ ให้กับตัวเราได้
ใช่ ถูก